เปิดรายได้เบสท์ คำสิงห์ต่อปีทำเงินได้เท่านี้ รวยดุจเศรษฐีตั้งแต่เด็ก สุดอึ้งรายได้ต่อปี เรียกได้ว่ามีกระแสดราม่าเข้ามาแบบไม่ได้พักสำหรับสาวเบสท์ คำสิงห์โดยเฉพาะคุณพ่อ ที่ตอนนี้มีประเด็นเกี่ยวข้องกับสาววัย 17 และเป็นที่น่าสนใจในสังคมมากๆ ทางด้านสาวเบสออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ยอมรับว่าตกใจและเสียความรู้สึก บอกพ่อว่าถ้าผิดต้องยอมรับผิด เหตุการณ์เป็นอย่างไรเราไม่รู้ เรื่องที่เจอเบสบอกว่าค่อนข้างหนักแต่ก็เดินหน้าสู้ต่อไป แต่คนก็ด่าเราห้ามไม่ได้ ก็แล้วแต่ทุกคนจะเม้นใครที่ให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆ เรียกได้ว่าสาวเบสทั้งเก่งทั้งขยันและอดทนมากๆ ซึ่งปัจจุบันเบส คำสิงห์ทำงานเยอะมาก เป็นทั้งยูทูบเบอร์ นักร้อง นักแสดง รวมถึงเปิดบริษัท และเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางและสกินแคร์ และตอนนี้ช่องคำสิงห์แฟมิลี่มีผู้ติดตามมากถึง 5 ล้านคน รายได้คาดว่าอยู่ที่ 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และรายได้เฉลี่ยต่อวิดีโออยู่ที่ 2,812 ดอลลาร์สหรัฐ ทางด้านมติชนรายงานว่า เบสได้จดทะเบียนเปิดบริษัทไม่ได้โม้จำกัด ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท จากข้อมูลงบปี 2565 ในประเภท กิจกรรมการผลิตภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พบว่ามีรายได้ 8.4 ล้าน และมีกำไร 2.3 ล้านบาท เรียกได้ว่าทั้งเก่งรวยขยันจริงๆ